ถ่าย YouTube เหรอครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับบังลี่บังลัน อืม วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย แล้วทำไมไม่ถ่ายตั้งแต่แรกช็อตตลกตลกหายไปหมด อืมอะไรบ้างนะ
ปลากัด
สายพันธุ์ซอมบี้เหรอ
สายพันธุ์ซอมบี้แล้วมีสายพันธุ์อะไรอีก
ปิรันย่า
แล้วก็กิงคอง
คือทุกคนเกิดเหตุการณ์อุบิเหตุลูกดิฉันต่อยกันกลางกองถ่ายค่ะอุ้ย
ฝากถึงเมียพ่อคือคอนเทนต์นะแม่แต่พ่อเอาจริง
อันนี้คืออะไร
เรียนเรียน
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้จะพาเด็กๆมาถ่าย MV เพลงกันค่ะมาถึงเริ่มแรกก็ได้กางเกงมวยและนวมคนละหนึ่งชุดอันดับแรกเด็กๆต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยค่ะ
อ่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
หลังจากที่แต่งตัวเสร็จเราก็ไปเตรียมถ่ายกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ
เพลงนี้คือเพลงโมมาลาของพี่โจโล่งครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ ว้าว พี่นอบินสูงมากเลย พี่พี่เห็นผมไหมครับแล้วกระเปียนั่นเอง พี่พี่เห็นจากนี้ไหมครับทุกคนสระน้ำการสนุกเอ้ย
อ้าวถ่าย YouTube เหรอครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับบังลี่บังลัน อืม วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย แล้วทำไมไม่ถ่ายตั้งแต่แรกช็อตตลกตลกหายไปหมด อืม
เป็นลิงเป็นลิง
อ่า วิเป็นลิงเป็นลิงเป็นลิง มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
แย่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 
ที่บ้านมีปลาอะไรบ้างนะ
ปลากัด
สายพันธุ์ซอมบี้เหรอ
สายพันธุ์ซอมบี้แล้วมีสายพันธุ์อะไรอีก
ปิรันย่า
แล้วก็กิงคอง
เด็กๆก็กำลังเตรียมตัวไปถ่ายซีนที่สองกันค่ะ ซีนต่อไปเป็นซีนที่ซ้อมมวยกัน
วันนี้มาทำอะไรคะ
บอกเลยว่าเป็นอะไรที่วุ่นวายสุดๆ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ซ้อมมวย มาถ่าย MV เพลงครับ โอเค ตอนนี้กำลังทำอะไร
ข้าว
กินข้าวหิวข้าวรีบน้องไปไหน นู่น เอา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 ลุ่มเอาลุ่ม โอ้โหยโอ้โหย โอ้โหย
ซีนต่อไปก็เป็นซีนที่บังลี่กินเจลลี่ถ่ายไปสิบห้านาทีออกแค่สองวิ ถ่ายอยู่หลายเทคมากจนหน้าบังลี่กลายเป็นตูดแล้ว
กรรมการ กรรมการ
ซีนนี้เป็นซีนที่ผู้กำกับบอกให้ต่อยกันเล่นๆแต่เจ้าสองแสบดันต่อยกันจริงๆพี่โจล่งถึงกับรีบวิ่งไปห้ามกันเลยทีเดียว คนน้องก็ไม่ยอมคนพี่ก็ดันต่อยจริงโอ้ยหัวจะปวดและเหตุการณ์หลังจากนี้คือการที่ไปต่อยกันจริงๆ
อันนี้เกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เปล่า
นี่เกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นใครฟาวใคร
หนูหลับ
เกิดเหตุการณ์อะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อย
นี่ตอนแรกอะหนูหยิบนวมให้มึงอะทั้งเมืองอะก็หางไปหยิบนวมหนูไปโยนอะ
โอ
อย่ามาฟังมุมของบางรันบ้างครับ
้
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วแล้วแล้วนี่ก็ต่อยหนูหลายรอบ นี่ก็ต่อยตา
แล้วบางรันทำอะไรต่อ
คือทุกคนเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุลูกดิฉันต่อยกันกลางกองถ่ายค่ะโอ้ย วิ่งกันวุ่นมันต่อยกันจริงๆต่อยกันแบบว่าลูกหายไปไหนอ๋อมันไปต่อยนัวกันอยู่ข้างข้างหลังแบบโหวิ่งกันตกใจกันทั้งกองถ่ายเพราะลูกต่อยกันนะคะก็ โอเคผ่านไปได้ด้วยดีโอเคทุกคน วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันหนึ่งที่มาถ่ายเบื้องหลังนะคะถ่าย MV เพลง One more round ของพี่โจล่งนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน
สี่อันนี้อันนี้ชั้นสาม
ตอนนี้ถ่ายฉากข้างบนเสร็จแล้วกำลังลงไปข้าง่ล่างนะคะ
ชั้นสี ชั้น อัน อันนี้ชั้นค่ะ เอ้ยชั้นสี่
นะที่บางแสนนะต้องไปนะ
ไปไหม ไปบางแสนไหม
ไป
เอาไปคนละคัน
ไปเล่นน้ำทะเล
ไปทำอะไรนะไปทำอะไรนะ
บางแสนมีฉลามนะ
ไปตกปลาฉลามปลาวาฬ
ตกปลาฉลาม
ไม่ใช่ไปตกปลากัด
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ตกปลา อ่ะไป พี่ๆบอกจะพาอาซารี่ไปตกปลาฉลาม เราดูกันว่าจะได้ไปตกปลาฉลามหรือเปล่า นี่เราก็เข้าไปข้างในนะคะทุกคนหลังจากที่นั่งพักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะนี่
เขียนมาแล้วไหน
เราก็อยู่กับพี่ๆบางแสนไฟคลับนะคะ
ลองไหม
มันก็จะมืดๆหน่อยโอเคทุกคน อากาศต่างๆนะคะ
นี่กรรมการพิเศษแล้วเนี่ยโอ้ยมีสองกรรมการในห้องเดียวกัน
ใช่ ต้องดูคู่มวยก่อนดูประกบ
เจ๊คู่มวยประกบโคตรดีตึงกว่าแฮกเกอร์ตี้ครับผม ตึงกว่าแฮกเกอร์ตี้
กรรมการคะ คู่มวยวันนี้เป็นไงบ้างคะ
คู่มวยมองไปทางใครครับผม
คาบิวกับปาฉลอง
กรรมการมองไปทางใครครับผม เงียบ
กับอ๋อห้ามออกเสียงออกเสียงไม่ได้เป็นผู้ให้คะแนน
เฮ้ยออกเสียงไม่ได้ใช่ไหม
ออกเสียงไม่ได้ผู้ให้คะแนนออกเสียงไม่ได้โอเคดีมาก
คาบิว
ข้างในก็เป็นฉากที่พี่ๆถ่ายกันค่ะตอนนี้น้องๆยังไม่ถึงคิวนั่งให้กำลังใจพี่ๆกันอยู่พี่วันฉลองก็มาด้วยนะคะ
เด็กๆเชียร์ลุงหลองเร็วเชียร์ลุงหลองเร็วรีรันเร็ว
พี่เชียร์ลูกหลอง
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เมียมาเมียมา
เมียอยู่ตรงนี้นะครับ
เมียอยู่นะ เมื่อกี้ให้บอกว่าอะไรนะ
อยากแก้ม
คนไหนนะคะ
น้อง หอมแก้มมันน้องแก้ม
เมียดูอยู่หรือเปล่า ฝากถึงเมีย
ฝากถึงเมียพ่อคือคอนเทนต์นะแม่พ่อเอาจริง
ด้วยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาเร็ว สวัสดีครับยัง เขิน สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทะเลาะกันไปหลายรอบแล้วค่ะ ต่อยกันนัวเลย
เอาว่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอ
กินเยอะมากนะคะจากบางแสนไฟขับมาสนับสนุนนะคะ ว้าว อร่อยไหมครับ นี่นะคะสนับสนุนโดยบางแสนไฟขับนะคะนี่
ไปเที่ยวบางแสนดีกว่าไหมป่ะ
ชวนไปตกปลาฉลามที่บางแสน
ชวนน้องไปตกปลาฉลาม แต่ชวนเล่นนะต้องชวนจริงนะคนเนี้ยร้องไห้นะ
ต้องเล่นจริงจังใช่ไหม
โอ้
แล้วแค่ขี้มูกคือจะมาแปะใส่อันนี้หรือว่ายังไง อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
ครับวันนี้จะเป็นกับครับ
ฮะ
กับพี่เอเชีย
เอ้ยไป
มา โอ้น้อยเอา
นี่ได้ก่อนรีดำ
เออมีคนที่สอง
คนสาม ดับตา
ใช่ทุกคนคนอื่นต้องหลับตา รีดลาหลับตา
ได้แล้ว
คนที่สองใครหลับตา
อันนี้ โอเค หลับตา
ได้
นะ อ่ะโอเคลืมตา
รอด รอด อุ้ยเกือบ
ว้าวเกือบแล้ว
พูดเล่นเกือบยังไม่เกือบ
อ่ะหนูต่อ
อุ้ยอันนี้อันนี้สีฟ้าของพี่ อันนี้อันนี้ของลี่มั่ว
อ่ะอย่าอย่าเพิ่งบอก
ของลี่
รอดไหม
รอด
โอเคเอา
หนูต่อ
กลับพรุ่งนี้ไปพร้อมกัน
รอดไหม
รอด
รอดไหม
รอด รอด
ชอบสายตามันมอง
อย่ามายุ่งเลย เช็คเช็ค
จะอ้วก จะอ้วกไม่ไหว
รอด
เดี๋ยว
คืออะไร อันนี้คืออะไร
เลี่ยนเลี่ยน
ไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหว หนูไม่
แพ้แล้วไม่อร่อย
น่าจะไม่อร่อยสรุปยอมแพ้เองหรือว่าไง
ไม่อันนี้อันนี้ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อยหมดเลย
ไม่อันอันนี้
อันไหนอร่อยคะ
อันอัน
แล้วอันไหนอร่อย
หลังจากที่ทานข้าวกันอิ่ม เด็กๆก็กลับมาเข้ากองกันต่อค่ะ ถึงเวลาของเราแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ระหว่างเด็กๆรอเข้าซีนเราก็แอบมาเป็นกองเชียร์ให้พี่ๆซีนใหญ่กันค่ะ เชียร์กันมันเลยทีเดียว
เอ๊ะเอ๊ะ
เขาถ่าย MV เพลง ง่วงนอนไหม แน่ใจว่าไม่ง่วง
มาก็ทำเพลงเหรอ
ใช่
เพลงอะไรอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้กำลังเข้าฉากที่พี่นาบิว
แล้วเขาก็ไอ้นี่ใช่ไหมแล้วเขาก็ร้องเพลงเหรอ
เนี่ยลุงน้อง
อีชื่ออะไร น้อง
ความรักใจหน่อยครับ เชียร์ใคร
ครับเชียร์ใครครับ
นาบิว
สว่างเลยสว่าง สว่างสว่างเลย
เชียร์นาบิวอาบิวชนะ
อ่ะเวลาว่างก็มาต่อยกันเล่นนะคะ เจ็บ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  ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม อ๋อ อุ้ย รีบไปดิรีบ เออ ตีเขา อุ้ยอุ้ยกรรมการ
มาชูมือเลยหมดยกแล้ว มานี่เลย ไม่งั้นร้องแน่ ถ้าไม่ตัดคะแนนนี่ร้องแน่
ชูมือชูมือชูมือเอาเอาเอาล่วงแล้วล่วงแล้ว
น็อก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 
เอาชูมือชูมือชูมือ
เอากรรมการที่เอเชียพูด เอาครับชัดครับชัด The winner is อันสลี เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลย
กรรมการอะไรนะคะ
กรรมการตัดสินผิดครับ
กรรมการดูแต้มผิดเมื่อกี้
ดูแต้มผิดโอเคตัดสินใหม่
เอาใหม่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 
ต้องชูเสมอต้องชูเสมอ
และผู้ชนะ วันนี้ได้แก่ เสมอ
เอ๊
หลังจากที่เล่นเสร็จเลนนี้ก็คือทีมสุดท้าย พวกผมเต้นกันมันมากเลยครับสนุกสุดๆมาเลย
เออเอาไปเออ คือหลับปุ๋ยแล้ว ไทยอยู่ไหนธงชาติไทย ง่วงง่วงนอนนอนอยู่เมื่อกี้
ธงชาติไทยอยู่ไหนครับ
ก็คือกำลังหลับอยู่แล้วก็ต้องงัดขึ้นไปแล้วก็คือเอ็นดูมากเลยนั่งยืนร้องไห้บนเวทีนะคะตรงนี้ พี่ๆช่วยกันปลอบอ่ะ อืม
สรุปซีนสุดท้ายบังลี่ก็ไม่ได้ถ่ายค่ะ มีแค่บังรันคนเดียว ถ้าใครเห็นฉากนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ หลังจากที่ถ่ายเสร็จหมดแล้ว เด็กๆก็มากินข้าวกินขนม เตรียมตัวจะกลับบ้าน
พี่เอเชียไปเล่นกับผมด้วยนะครับ ใช่ครับ พี่เอเชีย
พี่เอเชียหนีหนีงานเหรอครับ
แอบดักครับ ทุกคนอย่าลืมไปบอกบล็อกเบลกันครับ
อู้งานเหรอครับ มีคนแอบอู้ครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน
อาอาฮา
มีคนแอบแอบอู้มานั่งกับอาตาลี่ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอ้ยไปดิ เอาเอาเอายังยังยังเอาไงต่ออุ้ย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหรือยัง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ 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 กลับแล้วค่ะ ตื่นแล้วครับ หยุดร้องแล้วครับ <laughs> สวัสดีค่ะ ไป
วันนี้เราถ่ายงานแต่แล้วครับพี่พี่บายเรากลับบ้านก่อนครับ
โอเคครับอ่ะคืออะไรหลับ อ๋อ พี่ๆอย่าลืมดูผลงานพวกเรานะครับ
อ้าว
อีกคลิปก่อนเร็ว
ไม่ได้แล้ว
อย่าลืมกดอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง
ติ๊ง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 นะครับ
ติ๊งติ๊งติ๊ง บายบาย